สวัสดีค่ะคุณ
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
ป้า
สวัสดีค่ะ
ะ
ทุกคน FC
วันนี้มาตามแนวทางตัวเลขกับคุณป้าหรือว่า
เซียนหญิง
เซียนหญิงค่ะ
คุณป้าฝันแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์หญิงเซียนหญิงค่ะ
เปลี่ยนชื่อนะเพื่อน <laughs> สิให้เลขสามหลักและเลขวิ่งนะเอาบ่เลขวิ่งเนาะให้เลขวิ่งไปก่อนนะ
นี่ประขามให้ FC ลงก่อนพี่น้องค่ะ FC ค่ะมีในประขามพร้อมนะคะพี่น้องค่ะ
วิ่งสามวิ่งหนึ่งวิ่งสองค่ะสามหลักสิว่าให้เลขหลายโตแล้วมันนี้แล้วมันเปลืองเงิน
ปลาลัด
เอาเอาแขนแขนเลย
เอาเผ็ดแขนเลยค่ะสำหรับคนงบงบหน่อย
ค่ะเอาแค่แข่ง
จ้าไม่ต้องเปลืองเงินหลาย
ค่ะ
ไม่ต้องเปลืองเงินหลาย เอาแขนแขนรถแต่ว่าวิ่งให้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 สามหลักวิ่งที่ประกบให้อันที่ประกบให้อัน
เว้าดังๆนะคะคุณคุณป้าหรือว่าเซียนหญิงค่ะเว้าดังๆนิดนึงค่ะ
มันมีสามมาหลักสามหลักหนึ่งหลักสองถ้าผู้ใดมักมักแลนมักเมื่อยให้เน้นที่หนึ่งแล้วจ้าหนึ่งหนึ่งเป็นหนึ่งรองสอง
เด่นเนาะ
วิ่งนี่วิ่งบนบ่ค่ะ บนข้างล่างบนล่างเลยเนาะค่ะ
บนล่างค่ะ จ้าบนล่างเลยล่างบนล่างเลยค่ะเอาลง
เอาที่พอหนึ่งสองสาม
เอาสามเป็นก่อนมาค่อย
โอ้ลมก็แห้งพี่น้อง FC ค่ะลมแห้งครับ
เอาอันนั้นพักก็ได้
กระดาษก็พื้เวิบพื้เวิบอยู่
ลมแห้งบรรยากาศดี <laughs> หลักสามนี่สิให้จะให้อันสามห้าสามหนึ่งค่ะ หลักสามนี่แค่นี้หลักหนึ่งโอ้ยคือชุ่มแหะเอายังมาติ่ง
ล่มมันเอาหยังเต็ง
ต้มเนาะ
จ้ะ
มันก็คนบ่เห็นให้เขา
เห็นคือค่ะ
หนึ่งเน้นที่ห้าหนึ่งแปดหนึ่งสองแปดสองแปดสองห้าสองแปดสองห้าสองค่ะกลับด้วย ด้วยก็ให้ซื้อหลายโตค่ะซื้อหลักละสองคู่ค่ะ สามคือสามห้ากับสามหนึ่ง ถ้าหนึ่งก็ห้าหนึ่ง แปดหนึ่ง ถ้าสองก็แปดสองห้าสองไม่แค่นี้ค่ะ
สำหรับเลขวิ่งมันคุณคุณป่าหรือว่าเทียนหญิงเน้นให้ตัวใดคะ
นี่ตัวนี้กับตัวนี้
เน้นให้หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
เรื่องใดอยู่กับ
เน้นไปที่หนึ่งกับสอง
ค่ะ
บนล่างบ่ค่ะ
อ่าบนล่าง ระวังเลขระวังกับมีเด้ระวังเอาไหม
เลขกันบ่ค่ะ
อ่ะเลขกัน
จ้ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ค่ะเอาค่ะ
ระวัง ระวังสามสองแล้วก็สองสองเลขมันแค่นี้
ค่ะ
ระวัง แต่หา FC บ่มักก็บ่ให้ซื้อทุกตัวนะคะเลือกตัวซื้อ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน อ่ะถูกแล้วค่ะ เลขเลขว่าเลขบ่สูงนะมึงวันนี้
บ่มีแยกบนแยกล่างบ่ค่ะเทียนหญิง
จำไว้ ล่างบ่
ค่ะ
นี่เล่นล่าง
เน้นล่าง
เน้นล่างค่ะ
ล่างสามหนึ่งเน้น เน้นไปที่สามหนึ่ง
นี่นี่เลขสามหนึ่ง
แล้วบนแล้วคะค่ะ
ถามว่าบนล่างซื้อบนล่างได้ได้ทุกตัว
ได้เลย
อ๋อบวกบน
ค่ะ
อ๋อ
ล่าง
ค่ะ
บวกบนล่าง
ทั้งหมด
แต่ถ้าเน้นก็ให้เน้นตัวนี้คือล่าง
เน้นสามหนึ่งล่าง
บ่จำกัดเนาะค่ะว่าบนว่าล่าง
ว่า ไม่จำกัดตัวไหนไม่จำกัดซื้อได้ทุกตัว โอกาสโอกาสที่เลขจะมานะมานะเลขหนึ่งนะแห้งแห้งเด้อเลขหนึ่งกับเลขสอง
กดวงกลม
เลขหนึ่งก็เลขสองมาแห้งแมันบ่ค่ะ
มาแห้งแห้งเลยแต่ว่าบ่เขียนกลับให้ให้ FC กลับเอาเด้อค่ะ
ค่ะ
FC กลับเอาบ่
ไปแล้วกลับพร้อมเด้อค่ะ พี่น้อง FC
ค่ะ กลับด้วย
ไปบ่กลับก็เป็นแนวอื่นพุ่นละ
กลับด้วย
เลขระวังนี่เนาะ
ระวัง ระวังสามสองสองสองค่ะ
ค่ะ ระวัง
แต่ว่าเลขตัวนี้เพิ่นสิบ่มักกัน แต่ว่าระวังนะคะมันสิมาเฉือนเฉือนเนี่ยเลขสองสิมาเฉือนเฉือนเน้นล่างสามหนึ่ง
จ้า สามหนึ่งเน้นล่าง
ค่ะ ที่เหลือบนล่าง
อืม
เป็น
ที่ตัวเน้นๆนี่คือสามหนึ่งเน้นล่างแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ เน้นหนึ่งให้เน้นหนึ่งเลยเนี่ย
ค่ะ
สามสามหนึ่งเน้นล่างซึ่งนี่ประกอบบนล่างเลย แต่สุดท้ายจะให้เลข อ่าแปดแปดคู่ดิ
จ้ะ
สุดท้าย
งวดนี้ให้แค่
วันนี้เพียงหกคู่
แค่หกคู่เนาะค่ะ
ค่ะตัวอันนี้ระวังกะไอ้ซี่บ่มักกับบ่ซื้อก็ได้ก็ได้ค่ะสามสองสองสอง
ค่ะ ก็บ่หลายตัวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะบ่หลายตัว
ก็งบน้อยก็
โลภหน่อยซื้อได้ค่ะ
จ้ะงบน้อยซื้อได้
เลขเลขบ่สูงเลขวันนี้นะ เลขไม่สูงเลย เลขหนึ่งเลขหนึ่งแห้ง ตัวที่สองคือเลขสอง
อืม ค่ะ
มาแรง
หนึ่งมาแห้ง
คันบ่มาหนึ่งแลนต่ำสองคันบ่แลนต่ำสองก็ใส่สามอึ้งตึงเลยแหละ
จ้ะ
นอนหนึ่งหนึ่งกับสามนี่ประกบกันได้
หนึ่งกับสามประกบกันได้แม่นบ่ค่ะ
หนึ่งกับสามสามกับสองก็ประกบกันได้ตัวระวังค่ะ ตัวระวัง
กับจังเลยใน FC มันติดถนนค่ะ FC ค่ะรถแรง
เสียงดังนิดนึงติรถวิ่งติดถนน
ค่ะ หาหนึ่งก็แห้งได้เลยหาหนึ่ง
ห้าหนึ่งก็มาแห้งบ่ค่ะป้า
ห้าหนึ่งสามห้าเนี่ยมาเรื่อง
มาแห้งค่ะ
ค่ะ
หาหนึ่งกับสามหาร
สามหากับหาหนึ่งนี่มาเรื่องแห้ง
มาแรงแต่ว่าตัวเน้นคือของเซียนหญิงนี่คือสามหนึ่งเน้นล่าง
เน้นล่างสามหนึ่งค่ะ ถ้าถามว่าเน้นบนให้เน้นตัวใดเน้นบนอยากให้เน้นตัวนี้ค่ะ
แปดสอง
แปดสองเน้นบน
แปดสองเน้นบน
แปดสองแปดหนึ่งแปดสองแปดหนึ่งเน้นบน ที่เหลือนี่ก็ซื้อบนล่างค่ะ แต่แต่ที่แน่ที่แน่ๆก็ให้ FC ซื้อบนล่างไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ที่แน่ๆก็ซื้อไว้เลยเนาะค่ะ บนล่างเนาะ
ค่ะ กลับด้วย
กลับด้วย
ถ้าตัวไหนเราไม่ชอบเราก็ตัดค่ะ ถ้าตัวไหนไม่ชอบเราก็ตัดออก
แม่เติมไม่ได้แล้วแม่ที่แน่ๆก็ซื้อไว้เลยเนาะค่ะ บนล่างเนาะ
ค่ะ กลับด้วย
กลับด้วย
ถ้าตัวไหนเราไม่ชอบเราก็ตัดค่ะ ถ้าตัวไหนไม่ชอบเราก็ตัดออก
แม่เติมไม่ได้แล้วแม่
ถ้าตัวไหนไม่ชอบเราก็ตัดก็ผ่าน รอบนี้เป๊ะเป๊ะได้เลยเด้อ
มั่นใจแม่นบ่ค่ะแม่
มันใจ มันใจมันใจ มันใจเลขล่างตัวนี้แห้งแห้ง
อ๋อ
สามหนึ่ง
อะมันใจเป็นเลขล่างเลย
ค่ะ มั่นใจสามหนึ่งเนาะค่ะ เป็นเลขล่างค่ะ
ค่ะ เลขเลขบนเนี่ย มักแปดสองกับแปดหนึ่งนี่ที่แน่ๆลอตเตอรี่สามหนึ่งเลยมาหลายเลย
อ๋อ
โอ้แม่จันมาแล้ววันพอค่ะนี่
สามหนึ่ง สามมาแล้ว ไอ้ตัวสำรองกับสามสอง
ลอตเตอรี่
จัดมาแล้วอ่ะเซียนหญิงฝันฝันดีวะค่ะ หลังจากจัดลอตเตอรี่มาแล้ว
ฟันฟันเห็นสามหนึ่งแหละคิดว่ามันเป็นล่าง
อ๋อค่ะ
ก็เลยไปจัดลอตเตอรี่มาสามหนึ่ง
จ้ะ
เอาตัวสำรองกับสามสองค่ะ
ค่ะ แต่ที่เน้นๆนี่คือสามหนึ่งอ๋อค่ะ
สามหนึ่งกับสามสองเป็นเลขล่าง
ค่ะ
ที่ที่เหลือนี่สามห้าห้าหนึ่งแปดหนึ่งแปดสองห้าสองนี่เล่นบนล่าง
ค่ะ
ค่ะเขาก็เล่นล่างไว้หน่อย แต่หนักบนโอเคค่ะ
ค่ะ
บนบวกล่างเนาะ
ค่ะ กลับด้วย ถ้าไฟบ่อยากกลับก็ยิ่งสายตรงเลย
ค่ะ
สามหนึ่งนี่บ่ต้องกลับเนี่ยยิ่งสายตรงเลย เพราะว่าสิบสามเป็นไปบ่ได้ ส่วนมากมันจะเป็นสามหนึ่ง
สิบสามนี่บ่ค่อยเห็นออกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เอาสามหนึ่งไปเลย
มายาก
สามหนึ่งสายตรง
สามหนึ่งสายตรง
เป๊ะเป๊ะเลย สามหนึ่ง
เอาก็ชัดเจนเนาะบันเนาะสำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนหญิงค่ะ
ค่ะ
เอาจังได้กะ ขอบคุณเซียนหญิง
ขอบคุณหลายๆค่
หลาย ๆ ค่ะที่ให้
ค่ะขอบคุณค่
ะ
แนวทางขอบคุ
ค่ะให้
ะ
ณค่
แนวทาง
เฮง
ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
เฮงปังปังๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่น้องปองปายคะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆจากเซียนหญิงเนาะคะแคปหน้าจอไว้พิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับเลขวิ่งเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีสามมีหนึ่งมีสองค่ะ พี่น้องค่ะ เลขจับคู่ก็สิมีสามห้าห้าหนึ่งแปดสองสามหนึ่งแปดหนึ่งห้าสองนะคะ พี่น้องค่ะ กลับด้วยนะคะ ระวังสามสองสองสองนะคะ พี่น้องค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามักบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้ามักก็จัดจวดจาดฟาดบึ้มไปโลดเนาะค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทางช่องเนาะค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเท่านั้นเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกท่านให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกขั้นค่ะ สวัสดีจ้า